สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตอนนี้รถตอนเดียวค่อนข้างที่จะเข้ามาที่ร้านเยอะนะครับเพราะว่าอะไรเพื่อให้คุณลูกค้าได้เลือกนะฮะเราไม่ใช่ว่ามีแค่โตโยต้าอย่างเดียวเราไม่ใช่แค่ว่ามีอีซูซุอย่างเดียวนะครับเรามีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้มาเป็นเจ้าของรถตอนเดียวกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการใช้งานนะครับคุณลูกค้าได้รถสวยนะฮะสามารถกำหนดสเปคได้นะครับแล้วก็ทุกอย่างตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะวิ่งเยอะวิ่งน้อยสายสั้นสายยาวนะฮะแล้วแต่เลยนะครับที่เหลือยังไงเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน้าร้านได้นะครับวันนี้เดี๋ยวอันขออนุญาตนะฮะพาดูตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น ช้อยนะครับหรือว่าตัวเลือกให้คุณลูกค้าหลายๆคนที่กำลังมองหารถตอนเดียวใช้งานสักคันหนึ่งนะครับราคาเบาๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูสภาพตัวรถกันเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 ตัว J Manual นะฮะเป็นรถปี 2016 นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งที่ของแต่งครบนะฮะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับส่วนตัวรถเนี่ยสำหรับ Revo นะฮะ3สีหลักๆที่เราจะเห็นกันตามท้องถนนนะครับคือเป็นตอนเดียวสำหรับตัวที่เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับก็จะมีเป็นสีเทาธรรมดาคันนี้เทาดำเมทัลลิกแล้วก็สีขาวเรามี 3 สีตรงนี้เนี่ยให้คุณลูกค้าเลือกได้แบบเต็มๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะดูในส่วนของตัวสีเทาดำหรือว่าสีขาวคุณลูกค้าสามารถเข้าไปเลื่อนได้เข้าไปเลื่อนดูได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะฮะแต่หลังจากจบคลิปนี้นะครับหรือว่าใครใจร้อนอยากจะไปดูก่อนตรงนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวกันชนหน้ากระจังหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวดำด้านหมดเลยนะครับหรือว่าเราจะเรียกกันว่าหน้าคางหมูดำหน้า A1 นะฮะเรียกว่าหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือจะเป็นหน้าเดิมๆออกมาจากโรงงานของมันแบบนี้เลยนะครับ อีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเรามองในส่วนตัวของแต่งเนี่ยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้เราแปลงมันใส่หน้าล็อกโคถามว่าเราทำให้ได้ไหมเราทำให้ได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีการเก็บส่วนต่างนะครับย้ำนะฮะว่ามีการเก็บส่วนต่างแต่ว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าคุณลูกค้าไปติดตั้งเองถูกกว่าเราไปสับ turn เองนะครับถูกกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะฮะใครสนใจยังไงบอกได้นะครับถ้าเกิดจะเอาตัวรถคันหนึ่งให้มันจบเลยหรือว่าในส่วนของตัวของแต่ง พื้นฐานภายนอกนะครับก็จะมีในส่วนของตัวหน้าล็อกโค้ล้อแม็กการจัดทรงตัวรถทุกอย่างนะครับตรงนี้เราทำให้เสร็จสับเรียบร้อยเลยนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันที่ร้านอีกทีดีกว่านะครับเพราะว่าสไตล์หรือว่าการใช้งานของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวโคมไฟหน้านะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะ reflector นะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้าไม่มีไม่เป็นไรนะฮะตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเพิ่มเติมที่ร้านได้นะครับส่วนของตัวเครื่องยนต์ล่ะ นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะฮะหรือว่าเพิ่งล้าง clean เสร็จนะครับเราก็เลยเอามารีวิวให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับรีโวนี่ดีอย่างหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือว่าคลิปก่อนหน้านี้หรือว่าคลิปไหนๆก็แล้วแต่ตรงนี้อ่านต้องขออวยนะครับหรือว่าขอพูดถึงตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเปลี่ยนจากขุมกำลัง KD มาเป็น GD นะฮะเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับจะเป็นตัวเครื่อง 2GD FTV นะครับ 2,393 cc นะฮะตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีค่ามันข้างไหลเยิ้มนะฮะคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับตัวแผ่นเพจเกอร์มอกอนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปรงตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะครับในส่วนของตัวตอนเดียวเนี่ยตอนนี้เราเน้นย้ำในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับว่าคุณลูกค้า ทุกท่านหรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังมีแผนจะออกรถตอนเดียวใช้งานสักคันหนึ่งต้องได้รถที่สวยนะฮะสภาพเปรียบเทียบป้ายแดงได้และก็ที่สำคัญที่สุดคือราคาถูกนะครับต่อมาในส่วนตัวด้านข้างนะฮะคันนี้เราพื้นฐานในส่วนของตัวล้อคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะใส่เป็นล้อเวลดีเซนตินะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นขอบ 10.5 นะครับน่าจะเป็นขอบ 10.5 นะฮะแล้วก็ส่วนตัวยางนี่ก็จะเป็น 265 40 R18 นะครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะบางคนอาจจะชอบเป็น 10.5 บางคนอาจจะชอบเป็น 9.5 ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับหรือว่าอยากได้เป็นแบบลายอื่น TE 37 RPF 1 CE 8 RE 30นะครับหรือว่ามีลายไหนที่อันยังไม่ได้พูดมาเมื่อกี้นี้ request มานะครับหรือว่าทักมานะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับสีด้านข้างนี่เดิมโรงงานเลยนะครับสีเทานี่เป็นอีกสีหนึ่งที่ ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับรีโวแน่นอนอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของตัวรถเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องมีการจัดทรงหรือว่าแต่งสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้รถมันดูสวยขึ้นเพื่อให้ทรงมันดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัว option หรือว่าการใช้งานตรงนี้ผมถือว่ามันตอบโจทย์กับ คุณลูกค้าหลายๆคนนะครับเพราะมันถือว่าเป็นรถกระบะที่คู่กับคนไทยมานานนะครับทั้งในเรื่องราคาศูนย์บริการเยอะอะไรสามารถหาได้ง่ายนะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถสับเปลี่ยนได้เยอะนะครับอย่างเช่นเราเอาของตัวโรเอาของตัวท็อปมาใส่กับตัวรถตอนเดียวนี้สามารถใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาด้วยมันเป็นบล็อกตรงรุ่นนะครับแล้วก็ปลั๊กเสียบตรงรุ่นอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้นะฮะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้นะครับอันนี้เป็นตู้ทึบนะฮะความสูงอยู่ที่2เมตร10นะครับอันนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น1เมตร80เซน2เมตรหรือว่า2เมตร10ตามการใช้งานนะครับเราใส่ตู้แล้วเนี่ยคุณลูกค้าจะต้องมีคำถามเพิ่มขึ้นมาแน่นอนเราจดทะเบียนลงเล่มไหมเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับตรงนี้ทางร้านของปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยเราจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องขนส่งเนี่ยตรงนี้ให้คุณลูกค้าหมดจดเลยโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนตัวล้อหลังนี่อันนี้ก็จะเป็นกระทะผ่าขอบ 14 นะครับแล้วก็ยางมิชลิน XCD ปี 2020 นะฮะนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับยางใหม่แม็กใหม่แม็กคู่หน้าใหม่แล้วก็ยางใหม่นะครับจริงๆมันสามารถสับเปลี่ยนนะครับหรือว่าเลือกได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อนะครับหรือว่าจะเอาล้อหลังเป็นกระทะผ่า 14 15 แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะครับหรือว่าจะให้เราจัดทรงตัวรถด้วยก็แล้วแต่ หรือว่าในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับด้านท้ายนี่เราจะให้เสริมแหนบนะฮะคุณลูกค้าต้องการเสริม 1 แผ่น 2 แผ่น 3 แผ่นว่ากันไปแล้วแต่ step แล้วแต่การใช้งานนะครับนี่ตู้ใหม่มือหนึ่งนะฮะสวยเลยนะครับในส่วนตัวด้านหลังตู้นี่ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านลงด้านบนนะครับแล้วก็ตัวเส้นกันซ้อนแสงนะครับตรงนี้มีให้ครบเลย แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนี่ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน ไฟเบรกดวงที่3นะครับมีให้เป็นแบบ LED นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้สวยแบบกิ๊บกิ๊บเลยไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับรถสวยสภาพพร้อมใช้งานก็เป็นหนึ่งคันที่เราอยากจะแนะนำแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณลูกค้านะฮะที่สนใจนะครับที่กำลังจะออกรถตอนเดียวใช้งานอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในส่วนของตัวธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพร่นะฮะเป็นวงกว้างแล้วนะครับคุณลูกค้าหลายท่านไม่ว่าจะเป็นทั้งในกรุงเทพหรือว่าในต่างจังหวัดนะครับตรงนี้เนี่ยเรามีสินค้าหรือว่าสต็อกรถที่ให้คุณลูกค้าได้เลือกเยอะนะครับใครสนใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับของแต่งครบอุปกรณ์ครบจดลงเล่มให้พร้อมนะฮะที่อื่นไม่ให้ที่ร้านเราให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับภายในเนี่ยนะครับ Revo จะมีข้อดีอยู่อย่างก็คือออปชันจะเยอะนะฮะตรงนี้เดี๋ยวอ่านให้แพนให้ดูอีกทีนึงนะฮะเราดูแบบสดๆเลยดีกว่านะครับไม่ต้องอะไรเยอะนะเพราะว่าคุณลูกค้าหลายท่านที่ติดตามในช่อง YouTube ของเราเนี่ยน่าจะเห็นกันบ่อยแล้วนะครับนี่ซอกข้างประตูนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะรอยเชื่อมต่างๆนี่เดิมจากโรงงานเลยนะครับสวยทุกเม็ดนะฮะเดิมทุกจุดใสๆเนียนๆนะครับส่วนของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยนะฮะก็มี 3 จุดนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะ CD วิดีโอ MP3 นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะมีที่เสียบ USB AUX นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดา 5 speed นะฮะกระจกเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำแยกนะฮะแบบ 60:40 นะครับเบาะของ 2.4 กับ 2.8 จะไม่เหมือนกันนะครับเผื่อคุณลูกค้าท่านใดที่สังเกตผิดหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับลองสังเกตตรงตัวเบาะนี่ก็ได้นะครับเบาะจะไม่เหมือนกันนะฮะภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะถือว่าเป็นออปชั่นพื้นฐานที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวแบรนด์อื่นๆเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบระหว่างแบรนด์หลักแบรนด์หลักเลย Revo ออปชั่นเยอะกว่านะครับแล้วมันก็สามารถอัปเกรดหรือว่าใส่ได้อีกเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปในส่วนของแบรนด์อื่นเราอันนี้เราก็ไม่ได้บอกว่า Revo ดีกว่าหรือว่า Isuzu ดีกว่าหรือว่าแบรนด์อื่นดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วยหรือว่าเราอาจจะเล่นรถรุ่นไหนมาอยู่แล้วอาจจะมาชอบ Toyota อยากจะเปลี่ยนจาก Toyota มาเป็น Isuzu ตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับลองมาดูตัวเลือกก่อนได้สุดคุ้มแบบนี้มีที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับในส่วนตัวรถคันนี้เนี่ยรายละเอียด คร่าวๆนะฮะหรือว่าแบบเต็มๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำรีวิวนะครับแล้วก็ให้คุณลูกค้าได้ดูในส่วนตัวคุณภาพนะฮะแล้วก็สภาพรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่ล้างเสร็จแล้วรถเข้าใหม่นะครับตรงนี้เราจะแยกเป็น episode ให้นะครับ เราดูตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะฮะสำหรับคันนี้นะครับอันบอกปีผิดในช่วงเริ่มต้นนะฮะคันนี้เป็น 2.4 ตัว J Manual นะฮะปี 2015 ราคาจะอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 399,000 บาทนะครับคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินโอนเท่าไหร่ 6,000 บาทจบเลยครับก็คือเราจะเก็บแค่ค่าจัดค่าโอนอย่างเดียวที่เหลือเรายกให้ที่เหลือเราแถมให้ที่เหลือเราใส่ให้เพิ่มเติมตรงไหนเพิ่มเติมจุดไหนเดี๋ยวเรามาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจทั้งคนซื้อและก็คนขายนะฮะย้ำนะครับเครดิตดีเครดิตดีเลยนะครับใช้เงินโอนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นคันนี้เนี่ยราคา 399,000 บาทนะฮะตัวรถตอนเดียวที่ราคาไม่เกิน 400,000 นะครับก็จะผ่อนไม่เกิน 8,000 บาทอย่างคันนี้จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,600 นะครับคุณลูกค้ารายได้เกิน 14,000 ขึ้นไปสามารถซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมแต่ถ้าเกิดติดแบล็คลิสต์ล่ะเปลี่ยนมาเป็นคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมแบบนี้จะดีกว่านะครับอันนี้คืออ่านแนะนำโดยแบบเบื้องต้นนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีรถมารีวิวแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้มีแค่รีโวคันนี้คันเดียวเราไม่ได้มีแค่อีซูอย่างเดียวเรามีตัวเลือกให้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมายทั้งเพลาเดิมแล้วก็เพลาลอยสนใจไงติดต่อเข้ามานะครับมาลองดูตัวที่ร้านได้หรือว่ามาลอง test drive ได้นะครับสำหรับวันนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าใจร้อนโทรเข้ามาเลยนะครับหรือว่าในช่วงวันหยุดเดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันที่ร้านสวัสดีครับ